ประมาณ สี่ขวบครับ ก็ แม่พาไปรับเสด็จ แล้วก็ แม่ก็เคยบอกอยู่เรื่อยๆครับปลูกฝังมาเรื่อยๆว่า ว่า เนี่ย ในหลวง เป็นในหลวงเป็นเจ้าของเจ้าของแผ่นดินนี้เจ้าของแผ่นดินนี้แล้วก็ เอ่อเป็นคนใจดี ก็ ดูแลคนทุกคนที่อยู่ในแผ่นดินนี้ ก็ปลูกฝังจน ปลูกฝังจนวันหนึ่งผม เกิดความกล้าที่จะ ที่จะวิ่งออกไปกราบนะครับ คือคล้ายๆเป็น คล้ายๆผมเนี่ยเป็นตัวแทนของแม่ที่ว่า คือแม่อาจจะอยากถวายความจงรักภักดี กับในหลวงเนี่ยเพียงแต่ว่า เป็นผู้ใหญ่ก็เลยอาจจะ ไม่สามารถที่จะทำได้เหมือนที่ใจคิด ก็เลย ผ่านมาทางตัวผม
พระองค์ท่านจะเสด็จมาหลายครั้งมาก ก็จะต้องไปรับไปส่งทุกๆครั้ง มันมันเป็นความสุขค่ะเป็นความสุขที่ยิ่งใหญ่ที่แบบว่าเรานึกถึงว่าอุ้ยเราเรามีเหมือนมีบุญมีบุญมีวาสนาเหมือนกันแหละเราไม่ต้องไปร่ำรวยมหาศาลเราได้แค่นี้มันมีความอิ่มใจที่ว่าเต็มอยู่ในอกตลอดมาเลยค่ะ ดีใจภูมิใจโอ้ยเป็น ทุกๆคนที่ไปรับพระองค์ท่านที่เต็มสนามบินนั้นจะไม่มีไม่มีใครว่าร้อนหรือว่า อะไรทั้งๆที่แดดจ้านะคะเมื่อพระองค์ท่านเสด็จประมาณสามโมงนี้บ่ายโมงจะต้องตั้งแถวกันแล้วนะคะตั้งแถวจะเป็นระเบียบเรียบร้อยไม่มีใครบ่นร้อนก็เอาน้ำไปดื่มกันบ้างเพราะว่ามันร้อนมาก ไม่มีใครบ่นแต่ว่าก่อนที่พระองค์ท่านจะเสด็จมาพอพอเครื่องบิน เริ่มเริ่มใกล้ๆได้ยินเสียงแว่วๆมาแดดก็จะร่มทุกๆครั้งเลยค่ะ บางครั้งก็จะมีฝนตกปรอยๆเล็กๆน้อยๆสักประมาณห้านาทีสิบนาทีค่ะ ร่มเหมือนมีบารมีพระองค์ท่านจริงๆค่ะ พอพระองค์ท่านลงเสียงในสนามบินที่จอแจเหมือนกับนกอยู่ในจะเข้ารังอะไรนี้จะเงียบสนิทหมด ทุกสายตาเพ่งไปที่เครื่องเปิดประตูแล้วเปิดประตูแล้วเปิดประตูแล้วพระองค์ท่านเสด็จเสด็จเสด็จหัวใจกุกกักกุกกักกุกกักดีใจพอพระองค์เสด็จมานี่โอ้โห มันมันเป็นเหมือนเห็นอะไรที่ยิ่งใหญ่ที่มันเป็นทั้งสวยงามทั้ง ทุกทุกอย่างเลยค่ะ ทุกอย่างที่มันบอกไม่ได้ว่า มันมันเป็นความดีใจแค่ไหนแต่ว่ามันมันมากมายมากมายที่ที่ได้เห็นพระองค์ท่านและเชื้อพระวงศ์พระบรมราชินีนาถอะไรแบบนี้ ยิ่งใหญ่จริงๆค่ะ
ถ้าดูภาพนี้แล้วก็ ก็นึกถึงที่เขาบอกว่า ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทเนี่ย คือผมเป็นคล้ายๆแค่ละออง ละอองธุลีติดใต้ฝ่าพระบาทในหลวงเนี่ย ซึ่ง <coughs> ซึ่งอยากที่จะ ถวายความรักความจงรักภักดีอะไรแบบนั้นนะ แต่ว่าขนาดเป็นแค่แค่ละอองฝุ่นเล็กๆซึ่งอาจจะ ไม่ไม่มีค่าอะไรเลย เพราะว่าพระองค์ก็ทรงที่จะ ไม่ละเลยครับคือถ้าสังเกตดูในภาพนี้ ท่านจะยืนประทับนิ่งแล้วก็ คือให้ผมได้กราบได้แบบ กราบได้เหมือนที่ตั้งใจที่อยากจะทำแบบนั้นนะครับ
เมื่อวันนั้นวันที่ ลูกกุ้งไปกราบพระบาทพระองค์ท่าน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านก็ทรงตรัสถามว่ามากับใครเขาก็บอกว่ามากับแม่ชี้มาที่แม่พระองค์ท่านก็ ทรงถามว่าเป็นครอบครัวของใครอยู่ที่ไหน มีลูกกี่คน คุณแม่ดีใจมากเลยค่ะน้ำตาไหลเลยค่ะ ดีใจแบบทุกๆคนตรงนั้นก็แบบพลอยดีใจค่ะดีใจดีใจดีใจแบบว่าไม่นึกว่าพระองค์ท่านจะทรงมีพระเมตตากับ ต้นหญ้าเล็กๆนี่ค่ะ
ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่สำหรับตัวผมเองนี่ถือว่าเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่สำหรับตัวเองและครอบครัวครับ แล้วก็เป็นสิ่งที่ว่า คือเป็นสิริมงคลกับชีวิตแล้วก็ แล้วก็อาจจะเป็นสิ่งที่ทำในวันนั้นก็อาจจะ อาจจะส่งเสริม ให้ผมมาจนถึงทุกวันนี้ครับผมอะ ได้ถวายความจงรักภักดีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแล้ว คือเด็กตัวน้อยๆเนี่ยขอถวายความจงรักภักดีแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ก็เลยคล้ายๆว่า คือถ้าผมทำไม่ดีหรือว่าผมปฏิบัติไม่ดีเนี่ย คล้ายๆผม จะผิดคำพูดนะครับ
ดีใจปลื้มใจ แอบดีใจแอบยิ้มอยู่คนเดียวทุกวันค่ะยิ้มทุกวัน ว่าเอออย่างน้อยเราก็เป็นหนึ่งในหกสิบสี่ล้านที่ได้มีวาสนาได้เข้าเฝ้าได้กราบพระบาทพระองค์ท่านแทนคนไทยทุกๆคนค่ะ มันเป็นเกียรติเป็นเป็นแบบ เป็นความยิ่งใหญ่ของครอบครัวเราด้วยค่ะ
ก็ขอพระองค์ทรงพระเจริญนะครับ มีสุขภาพพลานามัยที่ ที่แข็งแรงครับแล้วก็อยู่เป็นมิ่งขวัญของปวงชนชาวไทยตลอดไป
พระองค์เป็นพระมหากษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก ดีใจและภูมิใจแทนคนไทยทุกๆคนค่ะ
ไม่นึกเลยว่าพระเจ้าอยู่หัวเป็นคนพุทธจะมารักมุสลิมได้ถึงขนาดนี้ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม ในคราวเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรภาคใต้ นายสุนทรสมันตรัตน์ เทศมนตรีเทศบาลเมืองสตูลในขณะนั้น ได้มีโอกาสเฝ้ารับเสด็จพระราชดำเนิน พร้อมด้วยชาวไทยมุสลิมที่มาร่วมรับเสด็จอย่างล้นหลาม เหตุการณ์ในครั้งนั้น ทำให้ชาวไทยมุสลิมได้ตระหนักและเข้าใจในความหมายของคำว่าพระเจ้าแผ่นดินของเรา ที่ไม่มีการแบ่งแยกเชื้อชาติศาสนา ทุกคนคือคนไทย ที่อยู่ร่วมกันภายใต้พระบารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
รู้สึกในช่วงที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จภาคใต้ครั้งแรกตอนนั้นคุณพ่อก็เป็นเทศมนตรีอยู่ได้เข้าถวายของจนที่มีวันนี้ไงฮะครับแต่มีหลายคนถามว่าอะไรที่พระที่คุณพ่อผมถวายในหลวงผมก็คาดการเอาเองท่านคาดการเท่านั้นนะฮะไม่ได้ยืนยัน น่าจะเป็นของเก่า อาจจะเป็นกริชอาจจะเป็นเครื่องลายครามเพราะคุณพ่อผมเป็นคนสะสมเครื่องของเก่าและเป็นสิ่งที่คุณพ่อผมรักมาก เพราะยังไงต้องถวาย ถ้าจะถวายก็ต้องถวายของที่เรารักที่สุด ให้กับในหลวงนะฮะครับผมทุกครั้ง ที่ในหลวงเสด็จต้องไปทุกครั้งฮะทั้งครอบครัว จะให้ไปหมดฮะ ไปนั่งเป็นแถวในในเฉพาะเฉพาะตรงนั้นเลยฮะ คุณพ่อคุณแม่น้องๆพี่ๆนะพี่ป้าน้าอาอยู่นั้นหมด เพียงแต่ว่ามุมถ่ายตอนนั้นเป็นถ่ายติดน้องคนเดียวติดแม่ติดคุณพ่อนะฮะตั้งแต่เช้าเลยครับไปนั่งกัน จะตากไงไม่เกี่ยวฮะคอยคอย เป็นครั้งแรกที่ในหลวงเสด็จภาคใต้ไม่มีใครได้เคยเห็นในหลวงหรอกครับ ตื่นเต้นมาก เพราะว่ารถลาสมัยนั้นก็เดินทางยังไม่สะดวกเหมือนสมัยนี้นะฮะ การที่ได้เห็นในหลวงเป็นครั้งแรกนี่โอ้โหครับมีแต่คนคือคนที่อยู่ที่เกาะที่อะไรขึ้นมาหมดนะฮะตามในป่งในป่าเขาออกมาหมดมาคอยกันตั้งแต่เช้ามืดเลยฮะ คอยกันเฝ้าจะคอยว่าเมื่อไหร่จะเสด็จถึงพวกเราคอย ก้มกราบพระองค์พระองค์เดินผ่าน พระองค์จะถามมันเป็นยังไงอะไรเนี่ยครอบครัวครับ มีความสุขมากๆตอนนั้นเพราะว่าเป็นครั้งแรกที่พระองค์เสด็จภาคใต้ เปลี่ยนฮะเปลี่ยนมากๆเลยความเจริญตามมาเยอะเพราะว่าหลังจากพระองค์เสด็จมาเนี่ยทางฝ่ายราชการเขาก็ต้องดูแล มากขึ้นนะฮะแล้วก็ พระองค์ จะเสด็จมาอีก ก็ต้องปรับปรุงบ้านเมืองท้องถิ่นก็ต้องดูแลอะไรให้ดีขึ้นนะฮะถนนหนทางอะไรต่ออะไรเพื่อจะให้พระองค์เสด็จได้สะดวกมีการพัฒนาขึ้นอันนี้เป็นบารมีของพระองค์โดยตรงเลยครับ ทำให้บ้านเมือง ก้าวขึ้นมาถ้าพระองค์ไม่เสด็จคงยังยังไม่มีไม่มีวันนี้อะฮะถ้าคิดจะให้ในหลวงให้เรื่องนี้นะฮะ อะไรที่มันลดลาวาศอกได้ก็ลดเถอะ ที่แล้วก็แล้วกันไปใช่ไหมฮะถ้าเรา รักในหลวงก็ให้บ้านเมืองสงบเถอะเพราะว่าถ้าบ้านเมืองไม่สงบเนี่ยก็เป็นการสร้างความหนักอกหนักใจให้กับพระองค์เป็นการกระทบเบื้องสูงนะฮะ ให้พระองค์ได้ อยู่อย่างสบายเถอะครับขอให้พระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานนะฮะครับอยู่กับเรานานๆนะฮะ เป็น เป็นมิ่งขวัญของเรานะฮะครับเพราะว่าบ้านเมืองถ้าไม่มีพระองค์ลำบากแน่ฮะ รู้รู้ชัดเลยครับถ้าบ้านเมืองถ้าไม่มีพระองค์นี่ ลำบากนะฮะ
ไม่ว่าจะอยู่ไกลแค่ไหนแต่ก็อยู่ใกล้พระบารมี ในวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบสาม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรชาวไทยภูเขา ที่อำเภอปางมะผ้าจังหวัดแม่ฮ่องสอน ได้พระราชทานยาให้แก่เด็กหญิงนาเจอไพรปรีเปรมด้วยพระหัตถ์ของพระองค์เอง ด้วยความรักและห่วงใยที่ทรงมีต่อพระสงฆ์นิกรโดยไม่แบ่งแยกชนชั้น
ก็มาเสด็จ แสงเคลือเนาะตอนนั้น มาเสด็จแสงเคลือแล้วก็ผมก็ เอาลูกไป ไปขอยาเพื่อบอกว่ามีแพทย์มาตุย มาเจใจยาตุย ผมก็เอาลูกไปขอยา ผมก็ไปเสด็จตุยเนาะ แล้ว ได้ยาแล้ว พระองค์ท่านก็ได้เห็นผมได้ยาเนาะ ผมก็เขาก็เรียกผมก็ไปไปหา พระองค์ท่าน พระองค์ท่านก็เขาถามว่าเอ๊ะเด็กเป็นยังไง เด็กนี้ ไปหวักไข้หวัก ไม่สบาย เขาก็ ยานี่คือลูกผม คือแล้วก็ผมก็ ออกไป ผมก็จำได้แค่นี้นะตอนนั้นหลังจากชันเดชนี้ หมู่บ้านก็ จะเริ่มขึ้นนี่หน่อย มีโรงเรียนก็ดีขึ้นมา ป่าป่าภูเขาก็ พอกินพอใช้ดีขึ้นมา ตอนนี้อยู่กันอยู่ หกคน เฉพาะ บ้านผมอาชีพหลักๆปลูก ถั่วแดงปลูกข้าวโพด เลี้ยงฉับและทำไร่ทำนาเป็นหลัก ลูกสาวลูกสาวผม นี่เขาดูทีวีเนาะวันนั้นนะเขาดูทีวีเห็นรูปภาพผมออกมา เห็นรูปภาพผมออกมาแล้วก็ ทีวีจบแล้ว จบทีวีแล้วเขามาหาผมเอ๊ะพ่อ เหมือนหน้าพ่อนะออกมาทีวีเมื่อกี้เนี่ย เอ๊ะขอเขาขอเดๆเขาขออย่าอี้อยู่นะเขาบอกว่าอ่ะ พ่อได้ดูไหมวะพ่อไม่ได้ดู เอ๊ะหน้าพ่อจีจีนะเขาดู เขาก็เห็นพูดอย่างพูดว่าอย่างนี้ พ่อจีจี ถ้าเหมือนอย่างว่าผู้จ้าเจ้าเขาก็ไปตาหาม ลูก หนังสือพิมพ์ ไปตาหาม ถึงจะว่า ซอกไปซอกมา ไปเห็นมาที่ห้องสมุด รูปภาพเก่า เขาก็ เอามา เอามาไว้ที่บ้าน อย่าว่าผู้ หนังสือพิมพ์ออกมาอีก ก็เทียบดูก็เอออ่านเดียวกัน ผมก็คิดว่า ถ้า ได้เข้าเฝ้า พระองค์ท่านก็ผมก็ดีใจนะผมก็ดีใจภูมิใจมากเลยพระองค์ท่านนี้ปกครองได้ หกสิบปี ผมคิดว่า พระองค์ท่านก็มีบุญ กับ ผมก็มีบุญตัวเองนะ มีหู ออกมาอย่างนี้ผมก็ เข้าไฟ เข้าเฝ้าในหลวงก็ เอ่อ พระองค์ท่านก็ให้อายุยืนยาวนาน ผมคิดได้ และ สุขภาพอนามัยแข็งแรงและครอบครัวก็ ให้มีความสุขต่อไปในอนาคต
มาเสือฮะเลเวอยู่อ่ะโอเคหมูก็ฮะเลดาไปปอซาแต่ก็อยู่ หมูกาเวเขาขากะเนี่ยปอ เคเพเวดอกฮะเลเว เคเวโจเวโลดเวฮะเลเว งปอในลวกเกกะไกก็ ยกเฮอายุอาชาซเวดอเลละก็จ้าดาเล เงาไม่ชอเวละชอปีกาเวติเวเคเจติโจเวละหุปอ
อามามาติแต่
ที่ชอตินเสียติแต่ ละหุกะกุยมาจอมากะติแต่ กู有เขาคาเคอายุอาชา ซเวเคตอไกตุเวเคเวงกะยอ เคเตกุปิเลนี่เคก็แปปิโลเวเจติสี
น้ำแล้งผ่านพ้นไป เมื่อน้ำพระราชฤทัยของพระองค์ท่านผ่านมา ในช่วงบ่ายของวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ในคราวเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตร พื้นที่เตรียมการสร้างอ่างเก็บน้ำห้วยเคลิ้ม จังหวัดสกลนคร จากคำบอกเล่าของลุงล้วนการสา ก่อนที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะเสด็จมา หมู่บ้านนี้แห้งแล้งมาก ไฟฟ้าไม่มี ถนนหนทางก็เป็นแค่ทางเกวียน พอพระองค์เสด็จมาก็เริ่มเจริญขึ้น มีอ่างเก็บน้ำ มีไฟฟ้าใช้ มีถนนหนทาง มีน้ำประปา ประชาชนมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น